สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันว่างค่ะ วันที่ต้องอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าใน1วันของหน้าที่ภรรยาที่ดีนะคะ หรือว่าหน้าที่ทั่วไปของภรรยาเลยนะคะ มีมากกว่าที่คุณสามีคิดนะคะ ว่าใน1วันเนี่ยทำอะไรบ้างนะจ้ะมาดูกันค่ะ หน้าที่แรกนะคะนั่นก็คือการล้างจานนะคะ ล้างจานเนี่ยจะเป็นหน้าที่หลังจากที่ไปส่งนะคะ คุณสามีทำงานนะคะ ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ หน้าที่ถัดไปกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เลือกที่จะมาล้างจานก่อนเลยเนาะ ก็ล้างจานกัน นะคะ เลือกที่จะล้างแก้วก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าล้างจานก่อนล้างแก้วนะคะ ฟองน้ำหรือว่าแปรงขัดนะคะ จะเหม็นคาวจากอาหารได้นะคะ เวลาดื่มน้ำก็จะมีกลิ่นนะคะ และต่อไปนะคะนั่นก็คือการกวาดบ้านนั่นเองนี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกวาดบ้านกันค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซักผ้ากันค่ะ เนาะเดี๋ยวเราจะไปซักผ้ากันนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่สำคัญในช่วงนี้เลยนั่นก็คือการให้ยาน้องโตมานั่นเอง น้องโตมาเป็นหมานะคะ เป็นน้องหมานะคะ เป็นหนึ่งสมาชิกในครอบครัวนะ ตอนนี้เขาไม่สบายปะเดี๋ยวเราไปป้อนยาน้องโตมากันนะคะ น้องโตมา โตมาครับ วางขอวางโทรศัพท์หน่อยนะคะ โตมาครับ กินยาก่อนนะ ตอนนี้นะคะหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องทำนั่นก็คือ ล้างห้องน้ำนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะล้างห้องน้ำด้วยนะคะ จะได้สะอาดสะอาดค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาไปรับลูกสาวนะคะ 3:30นะคะ ไปรับลูกสาวแล้วก็ไปรับสามีกลับจากทำงานเนาะแต่ว่าระหว่างทางนะคะ ก็แวะสั่งข้าวนะคะ ไว้ก่อนเนาะเพื่อเขากลับมาจะได้กินเลยนะคะ เอาข้าวผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวกล่องหนึ่งด้วยนะคะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงลูกวันนี้ ฮะ สนุกเหรอ?